มี serial number เลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมลุยมาถึงอำเภอโนนศิลา อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ริมถนนมิตรภาพหมายเลข2ของประเทศไทย มุ่งหน้าสู่อีสานเหนือนะครับทุกคน ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ รถไถฟอร์ดมือสองครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพาทุกคนมาดูรถไถฟอร์ด ใครที่กำลังมองหารถไถฟอร์ดนะครับ มือสอง ผมจะพาทุกคนมาดูวันนี้ คันนี้ครับเป็น 6,600นะครับ 6610 นะครับ 6610 ราคาเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดกัน คันนี้เป็นตัวเต็มหรือตัวผสมนะฮะดูเอาเองก็แล้วกันนะ ผมบอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ค่อยจะเก่งไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องรถไถฟอร์ดสักเท่าไหร่ก็กำลังจะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนถ้าอะไรที่พูดผิดไปแล้วต้องขออภัยด้วยสำหรับผู้ที่รู้นะครับถ้าท่านใดที่ยังไม่ทราบก็ อ่านคอมเมนต์ของคนที่รู้ที่เขามาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชม พร้อมๆกันเลยครับทุกคนครับ ซีเรียลฝาเฟืองท้ายนะครับ ครับ มาดูกันนะทุกคนครับ มาดู serial เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ FB นะฮะ เกียร์ FB EO N N 7006ครับ EO N N 7006 FA นะครับนี่เห็นไหม FA นี่ฝาเกียร์ยังมี serial นะครับ ฝาเกียร์นี่ serial อะไรนะ D5 N N 722 E นะครับนี่ มี ผมรู้ว่าคันอื่นผมไม่เคยสังเกตนะ ว่าฝาเกียร์มันจะมี serial number ด้วยนะตัวนี้ เป็นเสื้อลายครับ เสื้อลาย ปั๊มกลมฮะปั๊มกลม ปั๊มกลม ID กลมฮะดู serial นะ serial ของ ท่อ ID ฮะ E 6 N N 94 9425 BC 2นะ หัวฉีดเตี้ยนะครับ หัวฉีดเตี้ยเดี๋ยวจะ ดูว่าน้ำวนหรือเปล่า ไม่มีอะไรมาครับเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูภาย รอบนอกก่อนนะครับ มาดู หมายเลขเครื่อง มาดู serial เครื่องกัน B7 นะครับ B7 800099 นะครับ เครื่อง SS3 ครับ SS3 1C 28เก็บสีให้เรียบร้อย มาดูเกียร์ นี่ซีรีส์เกียร์ก็คือ E 1 N N 402 402 นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย โรเตอร์ครับ power rotor นะฮะนี่ พวงมาลัยนี่น้ำมันไฮดรอลิกไอ้น้ำมัน power นะครับ พวงมาลัยโรเตอร์ power ฮะ เดี๋ยวจะทดสอบดูวิ่งนะฮะดูทดสอบวิ่งดูว่าเกียร์มันดังไหมมันหอนไหม ตัวนี้นะครับ 6,600 นะฮะ ตัวเต็มแล้ว โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ ก็ได้เห็นการทำงานแล้วนะครับ ฟอร์ด 6,600 ตัวเต็มนะฮะ serial number นี้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งบนทั้งล่างเลยนะทุกคน ขนาดตัวเขาเรียกว่าเฟืองท้ายหลังอ่ะยังมี serial number เลยนะฮะ ไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วทุกคน ถ้าท่านได้สนใจนะครับ มาดูรถได้เลยนะที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะฮะอยู่ริมถนนเส้นมิตรภาพนะฮะราคาเปิดอยู่ที่ 320,000 บาทนะครับทุกคน 320,000 บาทครับอุปกรณ์ 2 ชิ้น ผานเป็น CMT นะฮะผาน CMT 6 26 6 นะฮะ ใบด้านหน้า หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับโทรศัพท์เกรียงกลางมาสอบถามกันได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ของพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ 091-5995498 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เนี่ยฮะนี่อีกคันหนึ่งนะครับ 6,600นะครับ เป็นรถคีบอ้อยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ สอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ที่ผม วางไว้หน้าจอนะครับ ทุกคน จริงๆคันนี้เดิมทีก็เป็นรถคีบอ้อยนะครับเนี่ย เดิมทีก็เป็นรถคีบอ้อยเหมือนกันนะฮะเนี่ยคันนี้ หมายเลขโทรศัพท์นะฮะก็ สอบถามได้เลยเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆก็มาดูสักหน่อยเสื้อลายเหมือนกันฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น D5 N นะ เป็นเกียร์อะไรนะเกียร์ ลอกกันมั้ง อันนี้ไม่ใช่เกียร์ FB ไม่ใช่เกียร์ FA นะตัวนี้จะ ตัวเล็กกว่าคันเมื่อกี้นะ ฮะรถไถคันนี้เดิมทีก็เป็นรถคีบนะฮะรถคีบเหมือนกับคันนั้นนะครับ ทุกคน แต่พอดีถอดคีบขายไปแล้วก็เป็นรถไถ ไถไว้ดันอย่างเดียวนะฮะ มาดูอีกฮะ
จังไดมันเอาไปเขาต้องไปเปลี่ยน
รถคีบนี่ ท่านสังเกตไหมว่าทำไมคานมันสูงเขาบอกว่าถ้าเป็นคานรถไถธรรมดาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เอานะเขาจะต้องมาแปลงเป็นคานรถยนต์นะนี่เป็นคานรถยนต์นะ สาเหตุที่เขาแปลงนี่เพราะอย่างมันให้มันสูงบ่ ให้มันสูงป่ะ
น้ำเหลือความแข็งแรงมันอีกหลายกว่า
อ๋อความแข็งแรงมันจะดีกว่าป่ะ
มันใหญ่กว่า
อ๋อ เป็นขอบรถ10 ล้อเลยอ่ะมาดูรถคีบอ้อยกันบ้าง นี่ เดี๋ยวจะคีบยางให้ดู เมื่อกี้เอารถยังยกเอารถนี่ยกป่ะขานอ่ะ
ครับ
สนใจรถคีบคันนี้ ราคาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ รถคีบคันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่350,000 บาทนะครับ ทั้งคันนะครับ350,000 บาท ต่อรองราคากันได้เลยนะครับ ตามหมายเลขที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับทุกคน อันนี้มีฟอร์ด2คันนะครับที่นี่ฮะ คันที่มีไร่อ้อยนะครับนี่ครับ เหมาะสำหรับไร่อ้อยโดยเฉพาะนะฮะ นี่โอ้โหยกได้สูง ยกได้สูงโอ้โหประมาณ6 เมตรได้ปะ ความสูง
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ6 เมตรหรือว่าจะอยู่ เกิน ประมาณ6 เมตรนะครับทุกคนเนี่ย
มันเหมือนบ่ ว้าย